สวัสดีค่ะมาฟังข่าวดารากันค่ะหนุ่มกัญชัยร่าย,ยาวตัดพอแฟนๆให้กำลังใจล้นหลามพิธีกรหนุ่มกัญชัยทนไม่ไหวจนต้องออกมาโพสต์ระบายความในใจหลังมีบางคนคนดราม่าว่าโหนกระแสทมแต่เรื่องผัวเมียไม่สนใจข่าวการบ้านการเมืองที่กำลังเกิดขึ้น งานนี้กันชัยจึงอยากจะขอพูดในมุมเจ้าตัวว่าผมก็อยากจะทําในทุกๆเรื่องที่ทุกคนร้องขอมานะครับแต่ในโลกความเป็นจริงมันไม่สามารถจะทําอะไรแบบนั้นได้เพราะมันขึ้นอยู่กับหลายปัใจจัยในหนึ่งสัปดาห์มีเรื่องราวมากมายซึ่งผมไม่สามารถหยิบจับมาได้ทุกเรื่องสุดท้ายผมก็จะถูกตำหนิต่อว่าด่าทอ ว่าทำไมไม่ทำเรื่องนั้นไม่ทำเรื่องนี้พอผมเห็นผมฟังแล้วโอ้โหผมโคตรลำบากใจเลยอยากทำให้ทุกคนสมหวังนะครับแต่ผมเองก็พูดอยู่บ่อยๆว่าผมไม่ใช่ซุปเปอร์แมนแค่ทุกวันนี้จากสิ่งที่ไม่เคยรู้ผมก็ต้องเรียนรู้ผมต้องหาความรู้เรื่องกฎหมายผมต้องหาความรู้ทางด้านการแพทย์ ผมต้องหาความรู้ทางด้านสิทธิเด็กผมต้องหาความรู้ทางด้านสังคมของทุกสังคมและอีกหลายอย่างมากๆปัจจัยในการทำงานของโหนกระแสมันยากมากๆเลยนะครับมันไม่ใช่จะทำเรื่องนี้แล้วมันทำได้เลยอย่าที่บางคนต้องการบางวันผมต้องเห็นคำพูดแย่ๆของบางคนเช่นโหนกระแสไม่ทำหรอกเรื่องผู้มีอิทธิพล เรื่องตำรวจเรื่องคนใหญ่คนโตทําแต่เรื่องผัวเมียอันนี้บอกเลยว่าความคิดแบบนี้มันอคติเกินไปครับลองเปิดใจแล้วไปดูให้ชัดๆก่อนว่าผมทำเรื่องราวของผู้มีอิทธิพลหรือตำรวจแย่ๆทหารแย่ๆเยอะมากนะผมเสี่ยงมือเสี่ยงตีนจนบางครั้งหาคำว่าความปลอดภัยแทบไม่เจอ แต่กลับมาบอกว่าผมทำแต่เรื่องผัวเมียบางวันตื่นมาเจอคนในวงการสื่อบอกว่าวิเคราะห์ข่าวแทบตายคนดูไม่กี่หมื่นโหนกระแสทำเรื่องผัวเมียคนดูสองล้านเยี่ยมผมไม่รู้หรอกว่าเขาชื่นชมหรือแดกดันแต่บางทีก็งงๆว่าผมตัดกางเกงยีนขาย แต่คุณตัดกางเกงสลักขายแต่ผู้บริโภคดันซื้อกางเกงยีนมากกว่ามันเป็นความผิดของผมเหรอครับมันเป็นความผิดของคน